สวัสดีทุกคน ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาช้างเผือก จังหวัดกาญจนบุรีด้วยกันค่ะ ทริปนี้เป็นทริปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า และเป็นทริปแรกของช่องเราเลย มาร่วมเดินทางไปพิชิตสันคมมีดด้วยกันกับเรา มาดูซิว่าสันคมมีดมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว ไปกันเลยค่ะ
มาถึงเราต้องมาตรงจุดลงทะเบียนตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อย แล้วเราก็ไปข้างในตรงนี้ไปจ่ายตังค์
หลังจากชำระค่าบริการยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้พวกเราขึ้นไปหาที่พักสำหรับคืนแรกที่หมู่บ้านอีต่องกันก่อน และในคืนนี้พวกเราก็ได้ที่พักที่บ้านคุณพ่อโฮมสเตย์นั่นเองค่ะ เติมพลังมื้อเย็นกันด้วยไก่ เค เอฟ ซี พวกเราเพิ่งได้กินข้าวมื้อแรกหลังจากเดินทางกันมาทั้งวัน ก่อนที่เราจะไปชมวิวที่หมู่บ้านอีต่องในยามค่ำคืน วิวที่นี่บอกเลยว่าสวยงามมาก สงบมาก เราเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกประทับใจและชอบมากๆเลยล่ะ ไว้มีโอกาสทุกคนต้องมาที่นี่ให้ได้เลยนะ เช้านี้หลังจากเช็คเอาท์เสร็จ พวกเราเอารถไปจอดที่ลานฮอลล์และเดินลงมายังหมู่บ้านอีต่องที่ข้างล่างเลยประมาณ สามร้อย เมตร
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่รวมตัวนะ เดินเข้ามาในตรงตลาดกลางหมู่บ้านต่อง ไปกันเลย
พอมาถึงจุดนี้เจ้าหน้าที่จะทำการเช็คชื่อยืนยันตัวตนอีกครั้ง ให้เราเอาตั๋วที่เจ้าหน้าที่ข้างล่างให้มา เอามาเช็คชื่อกับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะจัดกลุ่มให้พวกเราเดินทางกันไปเป็นกลุ่มๆ และกลุ่มของพวกเราก็ได้เป็นกลุ่มแรกสำหรับเช้านี้ค่ะ เดินขึ้นมาเลาะทางมาเรื่อยๆตามหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นถนนแนวคอนกรีตแบบนี้ พวกเราก็เดินกันมาไม่ไกลมาก ก็จะไปเจอกับป้ายทางเข้าที่บอกว่าทางช้างเผือกไปทางไหนนะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เรากำลังจะเริ่มเดินเข้าป่าแล้วนะคะ แต่ว่าในทางเดินตรงนี้เราจะต้องไปจุดเช็คชื่อจุดที่สามก่อน จะมีเจ้าหน้าที่รออยู่ที่ตรงนั้นนะคะ ทางเดินตรงนี้ก็เป็นแนวทางดินเดินง่ายค่ะ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ก็จะมาเจอตรงจุดนี้ ป้ายนี้แหละค่ะ ที่เป็นจุดเช็คชื่อจุดที่สาม
เรากำลังเริ่มไปแล้ว ตอนนี้ก็เดินมาได้โลครึ่ง ทางเดินก็จะเป็นแบบ ป่า
พรุ่งนี้เจอกันเอ้ย
เป็นทางแบบเนี้ย ก็มีลมนิดๆ แต่ก็มีแดด
เออ เป็นห่วงเป็นห่วง
แบบนี้ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่คนสุดท้าย
ไอ้นั่นบ้านมันอยู่ที่นะ
มี
แล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ข้างหลังด้วย
บ้านมันกับ เก้าอี้ก็อยู่นิดเดียวอ่ะประมาณยี่สิบโลอ่ะ
โอเค
ถ้าเป็นหมู่นะกลางคืนกูกลับบ้านนะเช้าค่อยมานะ
ขึ้นเขาแล้วฮะไปเลย
ไป
รีบป่ะคะ
เหมือนแรกก็เล่นกูเลย
โอ้ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว โอ้เย้ นี่นะเราจะขึ้นไปตรงนี้แล้วตรงนู้นคือข้างบนยอดใช่ไหมโอเค ไปเลยครับนิดเดียวเอง ตอนนี้สิบโมง เดินมาได้สามโล สามจุดสาม วิวสวยมาก เฮ้ พระอาทิตย์อยู่ข้างบนหัวตรงนี้ อีกนิดเดียวไปค่ะ ทางดีทางดีเดินง่าย ถ้าอยู่ในร่มก็เย็นๆ ไม่ร้อน มีเจ้าหน้าที่คอยปิดหลังอยู่ตลอดปลอดภัยแน่นอน นี่เรากำลัง จะ ขึ้นยอดข้างบนอีกหน่อยนึง สิบโมงสามสิบเจ็ดเดินมาได้สี่โล สวยมาก สวยมากจริงๆ <laughs> ว้า ทางเดินง่ายเนี่ย ทางเดินเนี่ย ดูดิ เดินง่าย ตอนนี้เราขึ้นมาถึงเขาช้างน้อยแล้ว ตรงยอดนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปที่ ยอดตรงนู้น <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> หนึ่งมาก ร้อนมาก ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง น่าจะถึงที่กางเต็นท์ประมาณเที่ยงเที่ยง แต่ก่อนอื่นเราต้องขึ้นยอดนี้ก่อน ก่อนยอดข้างหลังนี้ก่อน
ทางเดินขึ้นเขาช้างเผือกส่วนใหญ่เป็นการไต่สันเขา ใครมีร่มแนะนำให้พกร่มมาด้วยนะ แดดร้อนมาก
ระหว่างทางเดินนี้ก็จะมีเชือกให้ไปตลอดนะคะ ทางก็จะอันตรายนิดนึงมีก้อนหิน เดินก็ระมัดระวังด้วย <laughs> ขึ้นมาถึงบนยอดเขาช้างน้อยแล้ว ตอนนี้ เดินต่อไป วิวสวยมาก แต่ก็ร้อนมาก <laughs> ไม่มีต้นไม้เลยนะ มีแต่ป่าหญ้านะ ไม่มีให้หลบเลย แล้วก็พระอาทิตย์ อยู่ตรงหัวเลย สุดๆ ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาลูกช้างแล้วก็กำลังจะไปถึงลานกางเต็นท์แล้ว <laughs> เอ๊ะลานกางเต็นท์อยู่ตรงข้างหลังเราตรงนี้ เราจะเดินไปลานกางเต็นท์กัน
ทางเดินลงไปลานกางเต็นท์เป็นเส้นทางที่โหดมาก ชันมาก ขอให้ทุกคนเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ลงมาถึงลานกางเต็นท์มีโค้กขายขวดละห้าสิบบาท เย็นชื่นใจ หลังจากนั้นพวกเราช่วยกันรีบกางเต็นท์เพื่อที่จะได้ทำการพักผ่อน เพราะว่าบนนี้แดดร้อนมาก ไม่มีร่มไม้ให้พวกเราได้นั่งพักเลยล่ะ ที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งจะทำการรวมพลเช็คชื่อคนที่จะขึ้นยอดเขาช้างเผือก ให้พวกเราทำการพักผ่อนเวลานี้ให้เต็มที่ และเตรียมตัวออกเดินทางในเวลาตอนเย็นด้วยกันค่ะ
ตอนนี้สามโมงสี่สิบสอง เจ้าหน้าที่ให้เตรียมตัวตั้งแต่สามโมงครึ่ง แล้วก็เตรียมขึ้นยอด ไป ลุย ทางเดินเป็นหินนะ ต้องระวัง
โอ้ดีอ่ะ ไม่ใช่ร้อนธรรมดาด้วย
ร้อนเว้ย ให้ขึ้นตั้งแต่สามโมงครึ่ง โอ้ย จะบ้า <laughs> โอ้ สันคมมีดอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ จุดนี้ที่เรียกว่าสันคมมีดนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอด สองข้างทางเป็นเหวนะ ไม่ต้องมองลงไปสำหรับคนที่กลัวความสูง มองข้างหน้าแล้วก็เดินตรงไปอย่างเดียวเลย จับเชือกให้ดี ไต่ขึ้นไป สุดยอด พี่อย่าลืมกดนะ ไม่ไม่มีซ้อนไม่มีซ้ำนะ
อย่าลืมกด
ทีเดียวนะพี่
เจอเส้นขาวแล้วครับมือขวา
เส้นขาวเส้นขวา
ขวามือขวา มองทางนี้นะ
เราผ่านตรงจุดสันคมมีดมาแล้ว ก็กำลังจะไปตรงป้าย ผู้พิชิตเขาช้างเผือก อยู่ตรงนู้น อีกนิดเดียว สองข้างทางเป็นหน้าผานะ อันตราย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน สุดยอด เย้เรามาถึงแล้วนะอยู่ตรงนี้เขาช้างเผือก เราจะอยู่บนนี้กันได้ถึงแค่ตอน ห้าโมงครึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราลงแล้วนะคะ <laughs> ไม่ใช่สามทุ่มนะ <laughs> โอเค ไว้มีโอกาสจะมาอีกนะคะ สวยมากสวยมากคุ้มคุ้มแล้วที่ได้มา นี่นะทุกคนพอเราขึ้นมาถึงยอดนะ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะเซ็นลายเซ็นให้ พี่เจ้าหน้าที่ชื่อพี่กอบนะคะ
แต่ลายเซ็นเป็น
ลายเซ็นเป็นรูปช้างนะ มีให้เลือกด้วยนะจะเอาช้างดุหรือช้างน่ารัก <laughs>
อันนี้เอายังไง อันนั้นอันนั้นเอาช้างน่ารักครับ เอาช้างหันชนกันนะก๊อฟ
เออ ตัวน่ารัก <laughs> มีให้เลือกอ่ะ เก๋ๆวะก็ต้องมาแล้ววะ ที่นี่ดีที่นี่ดี เดินง่ายครับ เดินง่าย เดินง่ายครับ ชิวๆ
จ้า
นี่
ได้เวลากลับลงที่พักแล้วนะคะ ขาลงก็ต้องค่อยๆจับเชือกไต่ลงไปแบบนี้อย่างระมัดระวังนะ
หมู่บ้านบนเขาช้างเผือกนะ หมู่บ้านเล็กๆ น่ารักน่ารัก วันนี้มีขึ้นมาทั้งหมด ห้าสิบเก้า คน น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำนะทุกคน ข้างบนมีห้องน้ำ เจ้าหน้าที่ก็จะให้ถุงมากับทิชชู่ อันนี้เป็นถุงย่อยสลายได้นะคะ เวลาใช้เสร็จแล้ว แล้วก็มัดปาก แล้วก็เดี๋ยวไปโยนลงหลุม เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน และนี่ก็คือ ห้องน้ำ ให้เราเอาถุงอันเนี้ยออกมาแล้วก็สวมบนเก้าอี้ แล้วก็ทำธุระของตัวเองให้เรียบร้อย จากนั้นก็มัดปากถุง แล้วก็ไปโยนใส่บ่อนี้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ห้องน้ำวิวท่ามกลางธรรมชาติ ต้องลองต้องลองมานะ
ได้เวลามื้อเย็นของพวกเรา
มาปะมาเอามีเอามีเอามี
สำหรับทริปนี้ก็อาศัยเต็นท์ข้างๆเหมือนเดิม เพราะพวกเราไม่มีอุปกรณ์ทำอาหารขึ้นมาด้วย
มาพี่แกะไข่เดี๋ยวใส่พะโล้ผม
ได้เลย อันนี้นะ อันนี้พ่อครัว ชื่ออะไรคะ ยังไม่รู้ชื่อเลยด้วย
ชื่อจาครับ
พี่จา
ชื่อจา
อ๋อ นินจา โอเค
โอ้รู้รู้รู้ชื่อจริงนะ
อ๋อ เอาก็ในไลน์ไง
ชื่อจานินจา
อันนี้นะ คนดังนะ เดี๋ยวไปดูใน TikTok ได้
ไม่ดังโห
โอ้โห
ดังไฟครับพี่ไม่ดัง
วันนี้เรามา <laughs> มานั่งกินข้าวด้วย เดี๋ยวพี่เขาเหงา ไม่ใช่หรอกพี่เขามีแก๊ส
ต้มน้ำก็ได้นะพี่
โอเค
น้ำมาน้ำผมเหลือเริ่มน้อย
มื้อเย็นค่ะ กินข้าวทำกลาง วิว หลักล้าน หมอก พี เอ็ม ข้างหลังเป็นเขาช้างเผือก อยู่นี่ โอ้โห สุดยอด
ขณะนี้เวลาสี่ทุ่ม อากาศหนาวกำลังดี พวกเราแยกย้ายกันไปนอน เตรียมเก็บแรงเอาไว้เดินทางในตอนเช้ากันต่อ
เขาช้างเผือก เราจะกลับกันแล้ว แปดโมงเตรียมตัวออกเดินทาง
แต่เรานัดกันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเดินทางครับ
อืม
เราเก็บของหกโมงหกโมงปุ๊บเราขึ้นไปยอดเขาเลยนะเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> นะ เราก็ลดหย่อนกันไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่
ทริปปิดฤดูกาลเขาช้างเผือกครั้งนี้ดีต่อใจเรามากๆ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ขอบคุณความทรงจำดีๆที่มีให้กัน ไว้เจอกันใหม่ เขาช้างเผือกที่รัก